สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาลองทำความรู้จักกับวิธีบันทึกเสียงบรรยาย หรือที่เราเรียกว่า Voiceover ใน Canva กันครับ บอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก และเหมาะสำหรับคนที่อยากทำวิดีโอสอน Presentation หรือแม้กระทั่งวิดีโอรีวิวต่างๆ เริ่มต้นเรามาที่หน้า Canva แล้วเลือกสร้างวิดีโอใหม่ จะเป็นแนวนอนสำหรับ YouTube หรือแนวตั้งสำหรับ TikTok ก็ได้ จากนั้นพอเข้ามาหน้าตัดต่อแล้ว ให้ไปที่เมนูอัปโหลดทางด้านซ้ายมือ แล้วกดปุ่มบันทึกตัวเอง ตรงนี้ Canva จะมีตัวเลือกให้เราเลือกว่าจะบันทึกวิดีโอหรือเสียงบรรยาย ให้เลือก Record Voice Over ครับ จากนั้นเราจะเห็นไอคอนไมโครโฟน ให้เลือกไมค์ที่เราต้องการใช้ แนะนำว่าถ้ามีไมค์ภายนอกคุณภาพดี ก็เลือกใช้อันนั้น เสียงจะคมชัดมากขึ้น เมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่ม Record เพื่อเริ่มอัดเสียงได้เลย ระหว่างบันทึกเสียง พูดให้ชัดเป็นจังหวะ ไม่ต้องรีบมาก ถ้าพูดผิดก็หยุดแล้วอัดใหม่ได้ ไม่ต้องกังวลครับ เมื่อบันทึกเสร็จให้กดปุ่ม Finish เสียงที่เราบันทึกไว้ก็จะถูกบันทึกอัตโนมัติ และสามารถกดฟังซ้ำได้ทันที ไฟล์เสียงจะไปอยู่ในโฟลเดอร์ Upload Audio ของเรา จากนั้นเพียงแค่ลากเสียงลงไปบนเส้นเวลาในวิดีโอ ก็สามารถจัดวางให้ตรงกับภาพหรือสไลด์ที่เราต้องการได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้วิดีโอที่มีเสียงบรรยายครบถ้วน โดยไม่ต้องใช้หลายโปรแกรมให้ยุ่งยาก Canva จัดการให้ได้ทั้งหมดในที่เดียว หวังว่าวิธีนี้จะช่วยให้ทุกคนใช้งาน Canva ได้สนุกและง่ายขึ้นนะครับ ถ้าอยากได้เทคนิคดีๆเพิ่มเติม ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปสอนใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ